เท่านั้นเอง แต่เมื่อเลิกกวนเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอา ไปให้ดูนะคือมันจะมีจุลินทรีย์อยู่3กลุ่มนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ ผลิตกรดแลคติกแล้วก็กลุ่มยีสต์นะครับเนี่ย จะได้ยินเสียงซูซ่า ให้ตัวอย่างให้ดูนี่เห็นไหมฮะหัวเชื้ออันนี้คือหัวเชื้อก่อนหัวเชื้อจะเป็นดำๆแบบนี้หลายคนบอกไม่มีฝ้าขาว อ่ะคุณ หมักไปไม่มีหัวเชื้อไม่มีสีขาวไม่เป็นไรนะครับแต่มาเมื่อมาขยายพี่น้องเห็นไหม สิ่งที่ได้มาก็คือแบบนี้เลย แต่หลายคนเห็นฝ้าขาวไม่กล้ากวนไปเลย ถ้ามีสีขาวนี้ให้รู้แค่ว่ามันเป็นหลักฐานในการที่เราแบบ ตามที่ครูบาอาจารย์สอนมาว่ามีขี้จุลินทรีย์นะครับมีฮิวมัสแสดงว่าเป็นน้ำหมักชีวภาพที่มีความสามารถในการให้ต้นพืชแล้วมันจะเจริญเติบโตได้ดีอย่างที่ตัวอย่างที่ให้ฮะถ้าผมนำไปให้ตลอด ต่อเนื่องนะ สวยมากๆนะครับหรือทุกคนท้าให้ลองเลยแต่ต้องดูแลในการดูแลปรุงดินแล้วก็ให้เป็นประจำเนี่ยถ้าให้ได้ทุก 5-7 วันนะโอ้โหคุณจะปลูกอะไรฮะ เนี่ย แล้วฟังเนี่ยมันจะมีความซู่ซ่าด้วยแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะไม่เหม็นแต่ตั้งห้ามโดนแดดนะครับผมก็เก็บไว้ในร่มนะเนี่ยมันจะเนียนแบบเนี้ย สำหรับ น้ำหมักปลานะครับหรือจากเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะทำให้การแตกยอดของต้นไม้นะครับต้นพืชเนี่ยที่เรียกว่า แตกได้ดี เรามีความเชื่อว่าถ้าเป็นอะไรที่เป็นโปรตีนหรือเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าพวก ตระกูลถั่วก็ได้นะฮะที่ได้โปรตีนเนี่ยเมื่อเราหมักมาความเชื่อนะครับจะเร่งใบทำให้ใบเนี่ย นะครับใบใหม่เนี่ยแตกได้ดีได้ไวแล้วก็สะสมอาหารได้เขียวเข้มจะบอกว่ามีไนโตรเจนสูงนั่นเองน้ำหมักที่เราจะทำในวันนี้นะฮะก็คือมันจะช่วยทั้งเร่งใบแล้วก็การแตก ตาดอกรวมถึงการติดผลขยายผลได้ดี นั่นก็คือน้ำหมักปลาทะเลนี่แหละที่จะเห็นผลได้แบบ ชัดในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าของทะเลมันก็จะมีไคโตซานในการเร่งดอกนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบของทำให้การปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นพริก นะครับหรือ มะเขือแม้กระทั่งแตงโมเมลอนเนี่ยช่วยการขยายผลได้แม้กระทั่งคนที่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ก็ต้องใช้พวกน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยไปช่วยพ่นก็จะทำให้ขยายได้ดีมากขึ้น นั่นเองวันนี้ผมเลยจะพาทุกคนมาผสมว่าผสมยังไงนะทำให้มัน มาใช้แล้วนะครับในการเร่งยอดเร่งอะไรเงี้ยได้ผลดีแล้วก็มีสารที่ช่วยภูมิคุ้มกันของโรคพืชด้วยไปดูหน้างานดีกว่านะว่าจะทำยังไงกันหัวเชื้อนะครับจะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้ นี่เลย จะเป็นทั้งเนื้อปลาและเนื้อสับปะรดนะ นี่ครับเนี่ยมันจะเป็นข้นๆแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเรานำไปใช้เนี่ยหลายคนว่านำไปใช้ยังไงโอ้โห มันจะกองกันยังไงอ่ะถ้ามันจะไปใช้หัวเชื้อผมเลยไม่มีข้อมูลเพราะว่าผมไม่ใช้เพราะดูนะพูดไหมครับ ถามว่าเราบดละเอียดเนี่ยนะวัตถุดิบดีจริง กลิ่นไม่เหม็นจริงนะครับถ้าหมักถูกวิธีไม่โดนความร้อนนะ น้ำตาลเพียงพอนะ มันก็จะได้ลักษณะนี้แต่ว่า มันไม่ใช่ว่ามันจะย่อยจนไม่มีอะไรเลยแต่มันจะ ยังเป็นชิ้นแต่น้ำนะครับที่มีสารอาหารมันออกมาเหมือนเครื่องต้มยำอ่ะ นะครับแล้วการบดมันจะออกมาได้ดี กว่าเยอะนะครับและใช้เวลาสั้นกว่าโดยปกติต้องหมักเป็นปีๆอันนี้3 เดือนเนี่ย นำไปขยายได้แล้วนะครับเนี่ยผมก็จะหัวเชื้อแบบเนี้ย เป็นกากเป็นตะกอนเนี่ยไปทั้งอย่างนี้เลยแล้วก็ไปเทใส่น้ำขยายที่ผมคิดขึ้นมานะครับตามสูตรที่บอกไปเนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำประมาณ60 ลิตรน้ำตาลทรายแดง2กิโล EM 1 แก้วขึ้นไปแต่ผมใส่ประมาณ1ลิตรนะครับใส่มากได้แต่อย่างน้อยต้อง1แก้วขึ้นไป ก็จะได้เป็น น้ำขยายแบบนี้นะเรียกว่าสามารถนำหัวเชื้อมาขยายได้เลยนี่เลยมาถึงครับก็เข็นมาถึงปุ๊บ ก็เปิดอันนี้คืออะไร <laughs> ล็อกไว้เผื่อมันสะดุดแล้วนะครับถังตกถังอะไรเงี้ยเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมเห็นตอนนี้เห็นชัดๆหัวเชื้อจะประมาณนี้มีความมันบ้างเนี่ยฮะก็ใส่ลงไปก่อนไหมแล้วก็เนี่ยที่ว่าทำไมไม่ใช้ก็คือมันจะมีตะกอนอยู่นะครับถึงมันจะ น้ำหมักเนี่ยมันออกมากับน้ำแล้วเนี่ยแต่มันก็จะเป็นตะกอนอยู่บ้างมันไม่ได้ว่าใช่ตะกอนมันจะละลายไปนะครับ มันไม่ใช่อย่างขนาดนั้นนะ ทีนี้เนี่ยครับมันก็จะมีน้ำ หมักหัวเชื้อ กับน้ำขยายเนี่ยก็มาใส่อย่างนี้ เนี่ยก็ประมาณ 1.5 ลิตรนะครับเทไป2ครั้งก็3ลิตร ก็จะใส่ประมาณ20 ลิตรนะครับเนี่ย ใส่ไปเลย นี่เลยวันแรกนะครับใส่ไป1:3ก็คือหัวเชื้อ20 ลิตรน้ำขยาย60 ลิตรหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ก่อน แต่ขณะที่ทำเนี่ยกลิ่นไม่ได้เหม็นนะถ้าเป็นปลาทะเลแล้วก็แบบบดละเอียดบางทีใช้ปลาทะเลไม่บดละเอียดเนี่ยกลิ่นอาจจะเหม็นอยู่เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ากว่าที่คุณจะมาเข้ากระบวนการหมักหรือว่าไม่ได้บดเนี่ย มันจะทำให้กว่าจุลินทรีย์จะทำงานได้นะครับมันนานทำให้เกิดกลิ่นก่อนพอเกิดกลิ่นแล้วมีเชื้อโรคแล้วก็เหม็นนะครับแต่แก้ได้นะครับแก้ได้รวมถึงคนที่หมักแล้วโดนแดดโดนอะไรเงี้ยหรือไม่ค่อยได้กวนเนี่ยมันก็เกิดกลิ่นแต่มันก็แก้ได้นะครับก็ สอบถามนะครับข้อมูลได้เลยที่ @feedhead99 รวมถึงถ้าใครยังไม่มีวัตถุดิบนะครับอยากหมักตามเนี่ยก็สั่งซื้อได้เลยบดละเอียดแช่แข็งอย่างดีนะครับถือว่าคุ้มนะกับราคา ไม่แพงนะครับไม่แพงต่อกิโลกรัมแต่ขายเป็นกล่องนะกล่องนึงก็ประมาณนี้นะฮะ15 กิโลกรัม แล้วผมก็จะกรองไว้ใช้ได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะสำหรับ พาทุกคนมาดูอาหารพืชนะครับหัวเชื้อที่เพิ่งขยายนะครับก็จะเห็นทุกอย่างเลยนะซึ่งน้ำหมักนะฮะก็คือจะมี ไม่ว่าจะเป็นปลาเนี่ยอันนี้จะเป็นของผลไม้ด้วยอันนี้จะเป็นสับปะรดนะครับก็จะมีเนี่ยลักษณะของน้ำหมักที่ดีเนี่ยเปิดมาไม่หงายหลัง กลิ่นดีหอมแล้วก็มี ฝ้าสีขาวๆแบบนี้นะฮะก็คือเรียกว่าดี เนี่ยเป็นเหมือนฟองขาวๆเนี่ยก็เรียกว่าขี้ของจุลินทรีย์ก็แสดงว่าในนี้มีจุลินทรีย์ตัวที่ดีแล้วก็ทำกิจกรรมในการหมักเพื่อเป็นธาตุอาหาร ส่วนตัวนี้จะเป็นของปลาทะเลอ้าว แต่หัวเชื้อเนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะ ยังไม่มีฝ้าขาวคุณไม่ต้องตกใจเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับตัวนี้หมักได้2เดือนแล้วแต่การที่ขยายเนี่ยเราต้องใช้หัวเชื้อเนี่ย3เดือนขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เดือนถึง2เดือนนะแต่นี้เป็นสูตรน้ำถ้าสูตรน้ำข้อดีก็คือ เวลาเรากวนเนี่ยมันจะกวนง่ายนะครับ แต่เวลาขยายเนี่ยเราขยาย1ต่อ3ถ้าสูตรน้ำเพราะว่า เติมแล้วแต่ถามว่า1ต่อ4ได้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเข้มข้นมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นปลาที่บดละเอียดทั้งตัวนะครับ เนี่ยอันเนี้ยคือหัวเชื้อ แล้วหลายคนถามว่านำไปใช้ได้เลยไหมได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าโดยปกติเนี่ยผมจะนำมาขยายก่อนหนึ่งเพื่อทำให้ตะกอนน้อยลงใช้ง่ายขึ้นนะครับส่วนความมันเนี่ย ผมจะตักด้านหน้าเนี่ยจริงๆความมันมันจะลอยเฉพาะด้านบนนะมันไม่ได้แบบแทรกซึมกับ น้ำหมักทั้งหมดนะครับมันจะลอยเฉพาะด้านบน เนี่ยเราใช้กระชอนเนี่ยครับ
น้ำต้นไม้ใหญ่โคนต้นนะฮะ
ตักออกได้เลย
ก็ได้แล้วไปทิ้งแล้วค่อยนำมาขยายก็ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนมาอีกนิดนึงเนี่ย นี่นะฮะ
ที่ไปขยายเนี่ยผมพาให้ดูนะสมมติอย่างเงี้ย
ก็คือผสมน้ำแล้วก็
ก็แบบเจือจางก็พอจริงๆอ่ะ
ใส่กระแป้งแล้วก็ลดมีธาตุอาหารอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับความมันก็มีอยู่แล้วเห็นไหม
มีธาตุอาหาร
ฮิวมัสขึ้นเต็มขี้จุลินทรีย์ขึ้นเต็มเนี่ยลาดห้ามโดนใบนะครับถ้ามีความมันเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะเขียวขึ้นแตกได้ดีขึ้นอันนี้เป็นทุเรียนนะครับ เนี่ยพืชตัวอื่นก็จะแตกได้ดี ถ้าดูแลได้เป็นประจำจะแตกยอดแล้วก็สะสมอาหารแล้วก็ ไปสู่ในการเจริญเติบโตติดดอกออกผลได้ดีครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นต้นของมะกรูดนะฮะกิ่งถ้ากิ่งแบบนี้แก่ๆเนี้ย ไม่ต้องเลือกซื้อนะเพราะว่าอะไรนะครับ เราจะเลือกซื้อที่กิ่งแบบยังแบบออกเขียวๆออกน้ำตาลเนี่ยได้แต่ถ้าดำแบบนี้จะไม่นิยมซื้อเพราะว่าจะทำให้การแตก ของใบเนี่ยไม่ดีนะแต่ตอนนี้ใช้น้ำหมักปลาทะเลเร่งเนี่ยครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่ปลาทะเลก็ได้เป็นถั่วเขียวก็ได้ถั่วตระกูลถั่วก็ได้แล้วก็รวมไปถึงอะไรที่ไนโตรเจนเยอะๆเช่นขี้วัวก็ได้นะครับรวมไปถึงปลาน้ำจืดก็ได้นะครับไม่จำเป็นปลาทะเลถ้าปลาทะเลเนี่ยมันครอบคลุมได้หลายเรื่องเฉยๆเนี่ยเห็นไหมกิ่งแก่เนี่ยผมแบบมันเหลือนะมันถุงแกนเอามาลองปลูกดูพอสักระยะหนึ่งนะครับมันตั้งตัวได้เนี่ย ถึงกิ่งจะแก่ขนาดเนี้ยทั้งที่กิ่งที่ไม่ควรที่จะเลือกมาด้วยซ้ำเนี่ย ก็แตกได้ดีนะครับแต่ผมเสียดายกิ่งพันธุ์ก็เอามาบำรุงก็รู้สึกว่าโอเคแตกได้ดีมากๆนะทุเรียนก็เป็นทุเรียน มะนาวก็เช่นกัน ก็จะแตก นะฮะรวมไปถึงเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็จะแตกมาพร้อมกับตาดอกเลยแล้วก็ถ้าต้นสมบูรณ์สะสมอาหารได้ดี นะฮะตอนนี้ยังฟอร์มต้นอยู่ถ้ามันดีเนี่ยมันจะติดผลได้มากด้วยแต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันจะติดผลให้เห็นบ้างพอได้กินนะทางที่ ต้นมันไม่สมบูรณ์มากมันสะสมอาหารไม่ได้เนี่ยดอกมันก็จะร่วงอันนี้มันก็จะมีให้เห็นแค่ไม่กี่ลูก นะฮะประมาณ 4-5 ลูกเนี่ยแต่ถ้ามันฟอร์มต้นในระยะอายุที่ยืนขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ได้ดี โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูในครั้งต่อๆไปนะครับ
Okay.
@ฟิตเฮด99